บัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่ล่าสุดในเดือนสิงหาคม สองห้าหกเจ็ด ผ่าน เจ็ด ข้อนี้ครบได้เงิน หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า บาท ดูเลยคุณได้เงินไหม ล่าสุดครับในเดือนสิงหาคมตลอดทั้งเดือนเลยนะ หากคุณผ่าน เจ็ด ข้อนี้ครบ คุณได้เงิน หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า เดี๋ยวผมจะบอกด้วยว่าวันไหนได้เงินเท่าไหร่ เพราะแต่ละวันเนี่ย ในแต่ละเดือนในเดือนสิงหาเนี่ยในทั้งเดือนจะ รวมทั้งเดือนคือได้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า บาทสำหรับคนผ่าน เจ็ด ข้อนี้ครบครับ มาดูกันว่าเป็นคุณหรือเปล่าที่ผ่านครบ หากไม่ผ่านข้อใดข้อหนึ่งก็จะ เงินที่ได้ก็จะลดลงไปตาม ข้อที่คุณไม่ผ่านนั่นเองครับ โอเค เรามาเริ่มที่ข้อที่หนึ่งครับ ข้อที่หนึ่งเนี่ยต้องได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่ ลงทะเบียนผ่าน ตรวจสอบมาผ่าน ยืนยันตนผ่าน ซึ่งตรงนี้เนี่ยทุกท่านผ่านอยู่แล้วนะครับ ที่มาดูในคลิปนี้ แต่หากว่าคุณไม่ผ่าน มันเป็นเพราะสาเหตุว่าคุณอาจจะลงทะเบียนไม่ทันในรอบที่ผ่านมา อันนี้ต้องรอรอบใหม่ครับ ซึ่ง ถ้ารอบใหม่ก็จะไม่ได้เงินในครั้งนี้นะ ก็ต้องรอกันต่อไป เพราะรอบใหม่ยังไม่มีการเปิดลงทะเบียน หากมีการเปิดลงทะเบียนก็จะนำมาพูดคุยนำเสนอให้ทุกท่านได้ทราบกันอย่างแน่นอนครับ อ่า นี่คือในส่วนตรงนี้ ได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่ ลงทะเบียนผ่าน ตรวจสอบบัตรผ่าน ยืนยันตัวตนผ่านครับ ต่อไป ก็คือการยืนยันตนสำเร็จให้ทันภายในกรอบของเวลา ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด ถึง ยี่สิบหก กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับ กรอบเวลานี้จะเป็นการ ชี้ชัดว่าถ้าเกิดว่าคุณยืนยันตนอยู่ในช่วงกรอบเวลานี้ หมายความว่าคุณจะได้ใช้สิทธิ์ครั้งแรกในเดือนสิงหาคมครับ แต่หากว่าคุณไม่ใช่ตรงนี้ก็คือต้องเป็นกลุ่มที่เคยได้เงินเดือนก่อนหน้านี้มาก่อน หากเดือนก่อนหน้านี้ในกรกฎาในเดือนที่ผ่านมาเนี่ยคุณได้เงินในส่วนตรงนี้มาอย่างต่อเนื่อง ก็หมายความว่าในเดือนสิงหาคุณก็ยังคงได้รับเงินตรงนี้เหมือนกันครับ ดังนั้น ตรงนี้สำคัญมากๆ ต้องเข้าใจให้ดีนะฮะ แล้วก็ไม่พลาดในส่วนตรงนี้ครับ เรายืนยันตนสำเร็จให้ทันภายในกรอบเวลา ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน หกเจ็ด ถึง ยี่สิบหก กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด ครับ ถ้าฟังคลิปนี้แล้วยังมีเวลาก็ให้ยืนยันตนให้เรียบร้อย ทำได้ที่ธนาคารกรุงไทย ธนาคารออมสิน ธนาคารธกส ธกส แต่หากว่าคุณทำไปแล้วก็สบายใจได้ เตรียมตัวรับเงินได้เลย ข้อสองผ่านไหม ผ่านยินดีด้วยครับ ข้อที่สามครับ เป็นการชี้ชัดเลยว่าคุณจะได้เงินอันนี้เลยก็คือลงทะเบียนสิทธิ์ค่าไฟฟ้าฟรีแล้วสำเร็จ ต้องรีบไปลงทะเบียนนะ หากคุณยังไม่ได้ลงทะเบียนสิทธิ์ค่าไฟฟ้าฟรี ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะได้ สามร้อยสิบห้า บาทสำหรับคนลงทะเบียนนะครับ แต่หากว่าคุณยังไม่ลงทะเบียนสิทธิ์ค่าไฟฟ้าฟรี ก็จะไม่ได้ ข้อสามผ่านไหม ผ่านยินดีด้วยครับ มาข้อสี่ต่อเลย ข้อสี่คือลงทะเบียนสิทธิ์ค่าน้ำประปาฟรี และสำเร็จ ค่าน้ำคือ หนึ่งร้อย บาทครับ ต้องลงทะเบียนให้เรียบร้อย ถ้าลงทะเบียนได้ก็จะได้ หนึ่งร้อย บาท นั่นเองครับ แต่ต้องใช้น้ำไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาท ถึงจะได้ลด หนึ่งร้อย บาทนะ หากใช้เกินจะไม่ได้ในส่วนนี้ ค่าไฟเหมือนกัน ถ้าใช้ไฟไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาท ถึงจะได้ลด ถ้าหากว่าใช้เกินก็จะไม่ได้ครับ โอเค ต่อไปข้อ ห้า มีบัตรประชาชนรุ่นใหม่ พร้อมใช้เงิน ตรงนี้ทุกท่านต้องมีอยู่แล้ว แต่หากบัตรหายต้องไปทำบัตรใหม่ให้เรียบร้อย ผ่านไหม ผ่าน ผ่าน ห้า ข้อแล้ว ต่อไปข้อที่ หก จำรหัสพินให้ได้เพื่ออนุมัติจ่ายเงิน คุณจำรหัสพินคุณได้ไหม ถ้าจำได้ก็จะมีการอนุมัติจ่ายเงินให้กับคุณนั่นเองครับ นี่คือข้อที่ หก ครับ ต่อไปข้อที่ เจ็ด เป็นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ กลุ่มผู้พิการนะครับ ซึ่งกลุ่มผู้พิการตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในกลุ่มของวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองห้าหกเจ็ด เนี่ยจะได้เงิน สองร้อย อันนี้คือกลุ่มที่เป็นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกลุ่มของ ผู้พิการจะได้เพิ่มครับ ก็คือแบบมีบัตรประจำตัวผู้พิการ และมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ก็จะได้เงินเพิ่มอีก สองร้อย ในวันที่ ยี่สิบ สิงหาครับ อ่านี่คือ เจ็ด ข้อหากคุณผ่านครบ คุณจะได้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า ทำไมถึงเหมือนจะโอ้เยอะมากเลย มาดูกันว่าทำไมมัน มีเงินอะไรเข้าบ้างในวันไหนนะครับ อันนี้คือทั้ง เจ็ด ข้อคุณตามผมมาเนี่ยคุณผ่านครบหรือเปล่า ถ้ามีข้อใดไม่ผ่าน อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้เงินเหลือเท่าไหร่ครับ สำหรับวันที่หนึ่งของทุกเดือนครับ คุณจะได้เงิน สามร้อย บาท เป็นเงินซื้อสินค้าในร้านธงฟ้าประชารัฐหรือร้านที่เข้าร่วมโครงการตรงนี้ทุกท่านทราบกันดีอยู่แล้วนะครับ ก็จะได้จากนั้นเนี่ยก็จะมีเงิน แปดสิบ ต่อ สาม เดือนนะครับ ก็คือ กรกฎาคมสิงหากันยา อันนี้คือเงินค่าก๊าซหุงต้ม คือก๊าซทำกับข้าวพูดง่ายๆ แปดสิบ บาท ต่อไปก็จะเป็นวงเงินค่าเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทครับ ก็จะเป็นขสมก บขส รถไฟฟ้า บี ที เอส เอ็ม อาร์ ที เอ อาร์ แอล นะครับ ตรงนี้ ได้หมด ครับ ก็เป็นวงเงินค่าเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะ หากคุณเป็นไปตามนี้ก็จะได้อย่างแน่นอนครับ โอเค ก็ได้ เจ็ดร้อยห้าสิบ อันนี้คือวันที่หนึ่งหมดเลย วันที่หนึ่งก็จะได้ตามนี้ ต่อมา จอต่อไปครับ คือเป็นทุกวันที่สิบแปดของทุกเดือน หรือจะเป็นวันที่ราคาค่าน้ำค่าไฟออกนะครับ เน้นว่าเป็นราคาที่วันที่ราคาค่าน้ำค่าไฟออก คุณจะได้สิทธิ์ค่าไฟฟ้ากับค่าน้ำประปา ในกรณีที่ผมบอกว่าถ้าเกิดใช้ไฟกับใช้น้ำไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาท ใช้ไฟไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาท ได้ใช้ไฟฟรี ใช้น้ำไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาท ได้ลด หนึ่งร้อย บาท หากใช้น้ำไม่เกิน หนึ่งร้อย บาท ใช้น้ำฟรี โอเคนะครับ อันนี้ก็จะได้เป็น สามร้อยสิบห้า กับ หนึ่งร้อย ในวันที่ราคาค่าไฟของคุณออก แล้วมันไม่เกิน เกณฑ์ สามร้อยสิบห้า บาทนะครับ ค่าไฟ ไม่เกิน สามร้อยสิบห้า ก็ฟรี ค่าน้ำไม่เกิน หนึ่งร้อย ฟรี ถ้าเกิน สามร้อยสิบห้า ก็ลด หนึ่งร้อย บาทไป อันนี้ครับ แล้วก็ทุกวันที่ ยี่สิบ ของทุกเดือนครับ จะได้เบี้ยพิเศษความพิการต่อเดือนเข้าไปในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จากเดิมเนี่ยได้ แปดร้อย ก็ได้เพิ่มอีก สองร้อย ครับ ในส่วนตรงนี้ครับ โอเค อ่ะ นี่ก็คือทั้งหมดที่คุณจะได้สรุปเงินเข้าให้คุณแบบเห็นภาพ ทั้งหมดแบบชัดเจนเลยครับ เงินเข้าทั้งหมดก็จะเป็น อันนี้คือผมจะไล่เป็นวันเลยนะ วันที่หนึ่ง ของ อ่า สิงหา สามร้อยแปดสิบ เจ็ดร้อยห้าสิบ นี่วันที่หนึ่งได้ สามร้อยสิบห้า กับ หนึ่งร้อย บาท อันเนี้ย ก็คือ เป็นเงินค่าน้ำค่าไฟ คือวันที่ค่าน้ำค่าไฟออกผมติดต่างเป็น สิบแปด ละกัน บางคนอาจจะ สิบเจ็ด หรืออาจจะเร็วกว่านั้นนะครับ อ่า แล้วก็ สองร้อย เนี่ยคือวันที่ ยี่สิบ ซึ่งในเดือนสิงหาคม วันที่ ยี่สิบ สิงหาเนี่ย คือปกติเราต้องได้ทุกวันที่ ยี่สิบ แต่ว่าบางเดือนเนี่ยได้เร็วกว่านะครับ คือสิงหามันตรงกับวัน อังคารนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้ เมื่อนำทุกยอดมาบวกกัน ทั้งหมดครับ คุณจะได้สูงสุดถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า บาท แต่หากว่าคุณไม่ใช่กลุ่มของผู้พิการครับ ก็ลบไป สองร้อย ก็เหลือ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบห้า หรืออาจว่าคุณอาจจะใช้น้ำใช้ไฟเนี่ยไม่ผ่านเกณฑ์ก็ลดไปอีก หนึ่งร้อย อาจจะเป็น หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบห้า หรือใช้ น้ำเกินเกณฑ์ สามร้อยสิบห้า ก็จะลบไปนะครับ ก็ลดหย่อนไปตามนั้น นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับจำนวนเงินที่ได้ตรงนี้จะต่างกันออกไป แนะนำครับว่าเงินค่าเดินทาง สามร้อย เงิน การหุงต้มเนี่ย เงิน เจ็ดร้อยห้าสิบ เนี่ย ควรจะใช้ตรงนี้เนี่ย ทุกท่านได้ทุกเดือน แต่ว่าบางคนเนี่ย เหลือเงินค่าเดินทางเยอะมาก รวมๆกันเนี่ย ผมว่าทางประเทศที่คนได้บัตรสวัสดิการต้อง ต้องมีเยอะมากๆเลย ดังนั้นเนี่ย ถ้าคุณฟังคลิปนี้แล้วแนะนำว่าให้ไปหาโอกาสเดินทางครับ โดยรถไฟก็ได้ รถ บี ที เอส เอ็ม อาร์ ที เอ อาร์ แอล หรืออะไรที่สะดวกได้หมดครับ เพื่อจะได้ใช้สิทธิ์ในส่วนตรงนี้ที่ภาครัฐเขามอบให้กับคุณครับ นี่ก็คือข้อสำคัญที่มาฝากกัน อยากได้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า ก็คือต้องผ่านตามนี้เท่านั้น หากว่ายังไม่ผ่านไม่เป็นไรครับ อันนี้ผมต้องบอกเพิ่มเติมนะครับ ในกลุ่มของผู้สูงอายุเนี่ย ล่าสุดตอนนี้มีกลุ่มที่จะได้เงินนะครับใน เก้า สิงหา มี หนึ่งพัน บาท เป็นคุณหรือเปล่าสามารถไปดูได้หลังวิดีโอนี้เลย ผมจะใส่รายละเอียดเอาไว้ให้ แต่ต้องผ่านตามที่ผมได้บอกในคลิปนั้น ก็ไปดูได้ครับว่าจะเป็นคุณไหม สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณท่านที่ตามรับชม สงสัยอะไรประเด็นไหนพิมพ์มาพูดคุยกันใต้คอมเมนต์ล่างคลิปนี้ได้